วิสัยทัศน์หลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรโรงเรียนหลงหลาว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สู่มาตรฐานสากล และเป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งร่างกาย ความรู้คู่คุณธรรม มีความเป็นผู้นำของสังคม มีจิตใจในความเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลโลกโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐานสามารถใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาในการประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพครับ เป้าประสงค์หลักสูตร หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีทักษะชีวิตสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต เป็นผู้นำที่ดีของสังคม และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้และสื่อสารอย่างหลากหลาย ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก สอง เพื่อให้สถานศึกษามีระบบการบริหารและจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ เพื่อรองรับการกระจายอำนาจอย่างทั่วถึง สาม เพื่อให้บุคลากรทุกคนมีศักยภาพ ทักษะวิชาชีพในการพัฒนาการเรียนการสอน และใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย ยกระดับการจัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล สี่ เพื่อให้การใช้งบประมาณและทรัพยากรของทุกหน่วยงานเป็นไปตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิภาพสูงสุด วิสัยทัศน์ โรงเรียนหลงหลาว มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม เป็นคนเก่งและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ก้าวนำเทคโนโลยีมีความรู้สู่อาเซียน ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีชุมชน ร่วมพัฒนาการศึกษา อัตลักษณ์ โรงเรียนสวยสะอาด มารยาทดี เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ก้าวหน้าสู่สากล เป็นพลโลก พันธกิจ หนึ่ง จัดการเรียนการสอนสำหรับประชากรวัยเรียนทุกคน ทั้งปกติ พิการ และด้อยโอกาส ได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด ปี ตามสิทธิ์อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง สอง จัดการเรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม ตามแบบอย่างวัฒนธรรมไทย และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง สาม จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ นำภูมิปัญญาของท้องถิ่นมาจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษา รวมทั้งส่งเสริมให้วิทยากรในท้องถิ่น มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ มาร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ห้า จัดกิจกรรมเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน ด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และให้ผู้เรียนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข หก จัดการเรียนการสอนเพื่อเตรียมสถานศึกษาให้พร้อมเข้าสู่อาเซียน สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน หลักสูตรโรงเรียนหลงหลาว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มุ่งให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร เป็นความสามารถในการรับและส่งสาร มีวัฒนธรรมในการใช้ภาษา ถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความเข้าใจ ความรู้สึก และทัศนะของตนเอง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและประสบการณ์ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและสังคม สอง ความสามารถในการคิด เป็นความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้หรือสารสนเทศ เพื่อการตัดสินใจเกี่ยวกับตนเองและสังคมได้อย่างเหมาะสม สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา เป็นความสามารถในการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่ได้เผชิญได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมบนพื้นฐานของหลักเหตุผล คุณธรรม และข้อมูลสารสนเทศ เข้าใจความสัมพันธ์และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ต่างๆในสังคม แสวงหาความรู้ ประยุกต์ความรู้มาใช้ในการป้องกันและแก้ปัญหา และมีการตัดสิน ที่มีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อตนเอง สังคม และสิ่งแวดล้อม สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต เป็นความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การทำงาน และการอยู่ร่วมกันในสังคม การสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล การจัดการปัญหาและความขัดแย้งต่างๆ อย่างเหมาะสม ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เป็นความสามารถในการเลือกและใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ และมีทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม ในด้านการเรียนรู้และการสื่อสาร การทำงาน การแก้ปัญหาครับ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ หลักสูตรโรงเรียนหลงหลาว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ในฐานะพลเมืองไทยและพลโลก ดังนี้ หนึ่ง รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตใจสาธารณะครับ รายวิชาของโรงเรียนหลงหลาว หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม ศาสนาและวัฒนธรรม ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา หก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ครับผม
คำอธิบายรายวิชาภาษาไทย หนึ่ง ฝึกอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง ข้อความ และบทร้อยกรองง่ายๆ สอง คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนเรื่องสั้นเกี่ยวกับประสบการณ์ สาม ฝึกทักษะการฟัง ฟังคำแนะนำ คำสั่งที่ซับซ้อนและปฏิบัติตาม สี่ ฝึกทักษะการเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และตัวเลขไทย ห้า ฝึกทักษะการฟังและการดู การพูดจำแนกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นในการฟังและดู คำอธิบายรายวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง ฝึกทักษะการคิดคำนวณและฝึกการแก้ปัญหาจำนวนนับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย สอง แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเวลา การวัด และการสร้างมุม โดยใช้โปรแทรกเตอร์ สาม จำแนกรูปสี่เหลี่ยมโดยพิจารณาจากคุณสมบัติของรูป สร้างรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ สี่ เปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละในสถานการณ์ต่างๆ คำอธิบายรายวิชาวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์ระบุชื่อพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณต่างๆ สอง แก้ปัญหาอย่างง่ายโดยการใช้การลองผิดลองถูก การเปรียบเทียบ แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหา สาม บรรยายลักษณะและบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ สัตว์ และพืช รวมไปถึงการบรรยายการทำหน้าที่ร่วมกันของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ สี่ บรรยายแนวทางการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสง และอธิบายการมองเห็นวัตถุจากหลักเชิงประจักษ์ ตระหนักให้เห็นคุณค่าของความรู้ของการมองเห็น
นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ รายวิชาสังคมนะครับ หนึ่งนะครับการสังเกตค้นคว้าและรวบรวมอภิปรายความหมายความสำคัญขององค์ประกอบ เบื้องต้นนะครับของศาสนาประโยชน์ประวัติศาสดาของศาสนา สรุปใจความสำคัญของคัมภีร์ ความคิดหลักของศาสนาสรุปจริยธรรมและการบำเพ็ญประโยชน์นะครับสองนะครับองค์ประกอบทางกายภาพ ลักษณะความเกี่ยวข้องของแผนผังแผนที่ตำแหน่งหรือทิศทาง เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติการเพิ่มขึ้น ของที่อยู่อาศัยของมนุษย์สิ่งแวดล้อมทางสังคมการอนุรักษ์การใช้ทรัพยากร หรือการใช้พลังงานการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและการรู้จักสิ่ง ต่างๆรอบตัวด้วยครับ